อะไหล่แพงไหมคะ ถ้าพูดเรื่องของอะไหล่แต่ง อย่างพวกเนี่ยครับ เนี่ยกันล้มหรือจะเป็นเบาะหรือเป็นกระจก ถ้าซื้อกระสุน ราคา ค่อนข้างจะสูงเลย แต่ถ้าเป็นพวก อะไหล่ตัวรถอะไหล่เปลี่ยนในรถอย่างเงี้ยครับ ว่าน่าจะอยู่ในราคาหลักพันที่ไม่แพงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างพวกของแต่งถ้าเอาของศูนย์นะ ของศูนย์ราคาสูง อย่างผมอะผมจะใส่ ของ RX Ranger ซะส่วนใหญ่ อย่างกันล้มหรือท่อจะเป็นของ RX Ranger หมดเลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีของศูนย์เพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้อเพราะแพงจริง ขนาดเบาะอันเนี้ย อันเดียว3,200 3,000กว่าหรือ3,000กว่าบาทนี่แหละ ใช่ก็แพงแล้ว อย่างกระจกข้างตัวนี้ของศูนย์ก็ หลายพันอยู่นะ ใช่ครับ ถ้าเป็นอะไหล่แต่งอ่ะ จะถูกกว่า แต่ถ้าอะไหล่ศูนย์เลยราคาค่อนข้างสูง ลองเปรียบเทียบดูก็ได้ครับ